สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สวัสดีครับ
ับ
พบกับพวกเราช่อง
ACT Louis Marie ครับ
เย้ วันนี้นะครับเราจะมีการทำคอนเทนต์ในอีกรูปแบบหนึ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน
ครับ
แล้วทำเกี่ยวกับอะไรครับบิววันนี้
จะเป็นการให้ปรึกษาชีวิตหรือว่าให้แรงบันดาลใจ
โดยเราใช้คาบของมาสเตอร์เอง
เป็นการสอนรูปแบบใหม่
โดยใช้หลักธรรมที่เคยสอนนักเรียนนะครับในชั้นเรียนเอาเอามาผนวกกับปัญหาจริงๆของนักเรียน แล้วดูซิว่าหลักธรรมหรือข้อคิดอะไรที่มันจะ match กับนักเรียนเดี๋ยวเราจะลองไปดูกันในคอนเทนต์วันนี้ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับเอาบิวก่อนละกันนะครับบิวตอนนี้มีปัญหาอะไรบ้าง
เอ่อสำหรับผมผมมีปัญหาอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือ
อันนี้คือปัญหาจริงๆใช่ไหม
ปัญหาจริงๆแล้ว อันดับแรกคือเป็นคนที่จัดลำดับความสำคัญของเวลาไม่เป็น อีกอันก็คือเขาจะเรียกว่ายังไงมันไม่ไม่ค่อยสนใจกับคำพูดของตัวเองใช่
ยังไงยังไงอ่ะ
อย่างสมมุติพูดแบบนี้ไปปั๊บแล้ววันรุ่งขึ้นอาจจะไม่ใช่วันรุ่งขึ้นวันรุ่งขึ้นหมออาจจะยังไม่ลืมแต่พอนานๆเข้าไปปั๊บถ้าเกิดเรื่องนั้นแบบมันไม่ใช่เรื่องที่แบบส่วนตัวคิดว่าแบบมันเป็นเรื่องใหญ่อาจจะอาจจะมีสิทธิ์สูงมากที่จะลืมมัน
จริงๆเรื่องใหญ่มันไม่ควรจะลืมนะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดมัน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 ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไงมาสเตอร์
อ๋อ
ใช่มันไม่ถ้าเกิดมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะมันอาจจะแบบนานๆเข้ามาอาจจะลืมบางทีแบบสัญญาอะไรไว้ถ้ามันแบบมันไม่ใช่เรื่องที่แบบกระทบอะไรกับเรามันอาจจะดูเห็นแก่ตัวนะแต่นั่นคือสิ่งที่ผมแบบไม่ชอบในตัวเองเลยก็ผมอยากจะให้มาสเตอร์ช่วยมีแนวทางอะไรให้ผมไหมแบบว่าให้มันหายนิสัยนี้
สรุปนิสัยอะไรเนี่ย
ก็น่าจะเป็นไม่ซีเรียสในคำพูดนะของตัวเองแล้วก็ของคนอื่น
จริงๆคำพูดมันควรซีเรียสนะถ้าเกิดสมมติใช้คำว่าจะทำไงไม่ให้ไม่ให้ซีเรียสในคำพูดจริงๆมันต้องดูบริบทนะถ้าสมมติว่าคุยกับใครอยู่เช่นสมมติว่าเราคุยกับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าให้ช่วยทำสิ่งนี้หน่อยแล้วเราไม่ซีเรียสคือเราก็ปล่อยชิวๆไปทิ้งมันไปอย่างเงี้ยนี่แปลว่าไม่ได้ละคือเรากำลังไม่ปฏิบัติตามคำคำที่พ่อแม่บอกให้ช่วยใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับคือมันเป็นถ้าเกิดบอกแล้วทำเดี๋ยวนั้นผมจะทำเลยครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นเรื่องที่แบบว่าสัญญาอะไรไปอย่างเงี้ยครับหรือว่าพูดอะไรไปในระยะยาวอะใช่ผมจะชอบคือผมไม่ใช่แบบว่าไม่รักษาคำพูดขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดสมมติบางทีมันนานแล้วแบบว่ามันอาจจะมีความผิดเพี้ยนออกไปประมาณนั้นนะไม่ได้แบบว่าจำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะครับ
อืม ตัวมาสเตอร์เองอ่ะก็คือจะรับปากคนไว้หลายคนทุกคนก็จะทราบดีว่ามาสเตอร์ยอดอยู่ที่โรงเรียนก็จะมีภารกิจเยอะแยะทั้งการสอนการเป็นพิธีกรหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รับปากทุกคนว่าเราจะช่วยอย่างเงี้ยแต่การที่เรารับปากอย่างเดียวบางทีมันก็จำไม่ได้หรอกบางทีเราก็ต้องจดบันทึกหรือเราก็ใช้โทรศัพท์เรามาจดโน้ตไว้ในโน้ตใช่ไหมเราก็จะเขียนว่าเออเราทำเรานัดหมายใครไว้เรารับปากใครไว้อะไรบ้างอย่างเงี้ยเพราะเราถือว่าเราให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นถ้าจะไม่ให้มันลืมบิวก็ต้องคิดว่าทุกสิ่งมันคือความสำคัญของบิวเดี๋ยวลองดูในคอนเทนต์วันนี้ว่ามาสเตอร์จะช่วยอะไรเด็กๆได้บ้างแล้วกัน
สุดยอดมากครับ
ขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูคอนเทนต์กันดีกว่าครับไปน็อตเหมือนจะถามว่าน็อตขยับมาใกล้ๆกล้องเหมือนจะถามมาเอาเอาเลยเอาเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องลังเลใจลูก
ช่วงนี้ผมมีแบบภาวะเครียดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเชิญเชิญเชิญ
เวลาผมอยู่บ้านอย่างเงี้ยปกติถ้าเราได้ออกไปนอกบ้านพบปะผู้คนอย่างเงี้ยครับเราก็จะแบบมีความแบบผ่อนคลายได้รีแลกซ์แต่ว่าเนี้ยทั้งอยู่บ้านทั้งทำงานทั้งสอบทั้งเรียนผมไม่ได้ไปเจอใครเลยนั่งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเดียวเองครับมันก็มีภาวะเครียดเกิดขึ้นมาครับแล้วก็ทำให้แบบผมเปลี่ยนไปแบบใจร้อนคิดอะไรตัดสินใจอะไรผิดพลาดอะไรเงี้ยครับ
อืม ปกติแล้วถ้าเราไม่ได้อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเราจะไปทำอะไรบ้างอะครับ
ไปนั่งเล่นกีตาร์กับเพื่อนวาดรูปเล่นสเก็ตบอร์ดอะไรเงี้ยครับ
แล้วถามนิดนึงตอนนี้มันมันไม่สามารถมาโรงเรียนได้แล้วเราสามารถทำอะไรที่มันเป็นการทดแทนได้บ้างอะถ้าในศาสนาพุทธมันจะมีเรื่องของต้นเหตุจำได้ไหมเคยเรียนไหมมีต้นเหตุแล้วก็มีเหตุมีผลใช่ไหมตามหลักศาสนาคือเราต้องแก้ปัญหา
ก็น่าจะมีเล่นกีตาร์วาดรูปแล้วก็เล่นเกมกับเพื่อนอย่างเงี้ยครับเกมออนไลน์
อ่ะ เกมออนไลน์เล่นกับเพื่อนอ่ะสมมติวันนี้สมมติวันนี้เป็นวันที่เราไม่ได้เรียนออนไลน์วันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับน็อตลอง manage เวลาไหมอ่ะเล่นเกมอาจจะให้เวลาเล่นเกมกับเพื่อนเยอะหน่อยใช่ไหมแล้วพอเล่นเกมสักสมมติ สี่ห้า ชั่วโมงมันก็เยอะต่อเนื่องมันก็เยอะแล้วนะแล้วก็เอาเวลาที่เหลือไปเล่นดนตรีน็อตซ้อมดนตรีใช้เวลาสี่เดือนใช่จำได้บัตรจากไม่เป็นเลยใช้เวลาสี่เดือนเคยบอกใช่ไหมน็อตก็เอาเวลานี้มา up skill เก่งขึ้นในในสไตล์เพลงที่เราไม่ค่อยได้ลองได้เล่นน่ะนึกออกปะลองซะหน่อยไหมเออเป็นการเปิดโลกทัศน์แล้วทำให้ตัวเองแบบมีสมาธิมากขึ้น manage ดูแล้วจะรู้ว่าชีวิตจริงๆมันก็อยู่กับตัวเองได้นะแม้ว่ามีสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นน็อตต้องดูที่ต้นเหตุ manage ตัวเองให้ถูกต้องในแต่เรื่องที่เราชอบนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ให้น็อตเอาไปปรับใช้ดูอันนี้ก็ต้องขอบคุณน็อตสำหรับประเด็นนี้